เพื่อนๆครับ ปลูกทุเรียนในภาคอีสานเนี่ย ปลูกยากมากเลยครับ พื้นที่บางพื้นที่เนี่ย ไม่เหมาะสมเลยครับ อย่างที่สวนสบายๆเนี่ย กรวดผสมดินเหนียวล้วนๆเลยครับเพื่อนๆ แต่ผมอยากปลูกทุเรียน โดยเฉพาะในหน้าฝนเนี่ย คนที่รักชอบทุเรียน ถ้าไม่ปลูกทุเรียนในช่วงนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่คนที่รักทุเรียนนะครับ ผมก็เลยต้องหาพื้นที่ ปลูกทุเรียนเพิ่มอีกหนึ่งต้นครับ เป็นทุเรียนพันธุ์แดงอินโดครับเพื่อนๆ ต้องขุดหลุมให้ลึกและก็กว้างเป็นพิเศษครับเพื่อนๆ กะไว้ว่าจะต้องขุดกว้างสักหนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตร และก็ลึกประมาณหนึ่งเมตรครับเพื่อนๆ เพราะว่าดินมันเป็นดินเหนียวครับ กรวดด้วย หน้าแล้งขึ้นมาเนี่ย แข็งโป๊กเลยครับเพื่อนๆ น้ำเนี่ยไม่ลงเลยครับให้น้ำไปเท่าไหร่เนี่ย ไม่ซึมลงใต้ผิวดินเลยครับเพื่อนๆ ทุเรียนบางต้นของผมเนี่ย ก็ตายครับ เพราะขุดหลุมเนี่ย ตื้นเกินไปครับ หน้าแล้งเนี่ย น้ำไม่ถึงเรียบร้อย <laughs> ก็ตายไปหลายต้นครับ จะรอดก็เฉพาะต้นที่ขุดหลุมกว้างและลึกเป็นพิเศษ ให้ทะลุชั้นหินกรวด ทุเรียนถึงจะรอด ผมกำลังขุดหลุมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูผมขุดหลุมนะครับ เอาให้ลึกเลยครับเพื่อนๆนี่เป็นสภาพดินนะครับเพื่อนๆ เป็นกรวดผสมดินเหนียวครับ เป็นกรวดผสมดินเหนียวครับเพื่อนๆ แข็งมากเลยครับ เดี๋ยวต้องขุดอีกนิดหนึ่งครับ ความกว้างยังไม่พอครับประมาณนี้เลยและความลึกก็ยังไม่พอครับ เดี๋ยวขุดหลุมก่อนครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ความลึกได้ที่แล้วครับ <laughs> เหนื่อยมากเลยครับ <laughs> โอ้โห โอ้ โห จะเอากว้างเม็ดหนึ่งไม่ไหวครับ เอาแค่ห้าสิบหกสิบเซนพอแล้วครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดู ดินในหลุมนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง โอ้ เพื่อนๆดูดินในในหลุมนะครับเพื่อนๆ นี่มันเป็น กรวด ขี้สนิมเต็มเลยครับ <laughs> ผสมดินเหนียวครับ <laughs> หน้าแล้งนี่ จอบสะดุ้งเลยครับแบบนี้เนี่ย อันนี้ เป็นหน้าฝน แล้วผมก็เปิดปากหลุมไว้ ลึกประมาณ สามสิบเซน น้ำมันก็เลยซึม ทำให้การขุดเนี่ย <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ อุ้ย เหนื่อยมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินดีมาใส่หลุมครับเพื่อนๆ แล้วก็จะปลูกทุเรียน เพิ่มอีกหนึ่งต้นครับ ไปชมกันเลยครับ <laughs> อุ้ยเหนื่อย <sighs> เพื่อนๆครับ นี่เป็นเศษใบไม้ใบหญ้านะครับที่ ผมได้หมักไว้นะครับ เพื่อ ใช้ในการปลูกพืช เราก็ผสม นี่แหละครับ เศษพืช ที่ผ่านการหมักแล้วนะครับ ดิน ที่มีสภาพดิน ร่วนซุยหน่อยนะครับ ผสมลงไปในหลุมครับเพื่อนๆปุ๋ยอินทรีย์ถ้ามีนะครับก็ ใส่ไปด้วยเลยก็ได้ครับ เออผมมีดินอยู่ <laughs> ดินดีๆค่อยๆผสม สลับกันไปนะครับ เศษพืช เศษหญ้าใส่ลงไป สัก นิดนึง หรือถังหนึ่งเลยก็ได้ครับนี่ครับ นี่ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ใช้ดิน กลบไปชั้นหนึ่ง หลังจากดินกลบเสร็จ ก็ เอาอีกถังหนึ่งใส่ลงไป แล้วก็ดินกลบอีกครับ สลับกันไปแบบนี้จนเต็มหลุมนะครับเพื่อนๆ รับรองว่า ถ้าที่ดินของเพื่อนๆ เป็นกรวดผสมดินเหนียว แต่เพื่อนๆปลูก ในรูปแบบนี้นะครับ ทุเรียนของเพื่อนๆเนี่ย เจริญเติบโตเหมือนกับของสวนสบายๆอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมเอาดินใส่หลุมก่อนครับ <laughs> สลับกันไปครับจนเต็มนะครับ ใช้ดินดีครับเติมลงไปอีกครับ คลุกเคล้าครับเพื่อนๆ นำทุเรียนกิ่งพันธุ์ที่เราจะปลูกนะครับ มาวางเลยครับเพื่อนๆ ไม่ได้วางทั้ง ถุงดำนะครับ <laughs> มีดครับ กรีดถุงออกครับเพื่อนๆ โอ้เหนื่อย <laughs> โอ้ เพื่อนๆครับ ขั้นตอนนี้นี่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่รังเกียจ สารเคมี ให้เพื่อนๆนำฟูรดาน มาโรย รอบๆหลุม ที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับ กันมดมอดปลวก โดยเฉพาะ ปลวกและก็หนอนด้วงนะครับ มันชอบมาทำรัง ใต้โคนต้นทุเรียนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆนำฟูรดานหรือ ยาสารเคมีตัวอื่นๆนะครับที่ใช้กำจัดเชื้อราหนอน อะไรจำพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ นำทุเรียนนะครับ ที่นำถุงดำออกแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ไม่มีรากขด เพื่อนๆก็ปลูกเลยครับ หันหน้าใบ ผมมักจะหันหน้าใบไปทางทิศตะวันออกนะครับเพื่อนๆนี่ครับแบบนี้ครับ ทิศตะวันออกของผมอยู่ด้านนู้นครับ <laughs> ผมก็หัน เออ ไปหาทิศตะวันออกครับ เพื่อนๆสังเกตระดับโคนทุเรียนนะครับ มือผมเปื้อนด้วยอะ <laughs> เอา เดี๋ยวผมกลบก่อนดีกว่าเอาดินกลบเลยครับเพื่อนๆ อืม <laughs> อื้อหือ โคตรเลยครับ <laughs> วางต้นทุเรียนห่างจาก หัวสปริงเกอร์นะครับที่เราติดตั้งไว้แล้วเนี่ย ประมาณห้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ เหลือ ระดับพื้นดิน ประมาณสิบเซนนะครับ โคน โคนต้นทุเรียน ระดับพื้นดิน เหลือไว้ประมาณสิบเซนครับเพื่อนๆนี่เป็นระดับพื้นดินปกตินะครับ กดดิน <laughs> โอ้กล้องขยับไปด้วย เสร็จแล้วก็นำดิน มากลบอีกครับกลบเพียงแค่ เสมอนี้นะครับ จะทำให้ ระดับพื้นดินโคนต้นทุเรียนเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับดินปกติประมาณสิบเซนนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมกลบดินแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ พื้นดินบริเวณหลุมนี้เนี่ยก็จะ ทรุดตัวลงไปอีกนะครับ เพราะว่าหลังจากขุดหลุมนะครับ หลังจากเราเติมดินลงไปในหลุมแล้วนะครับ เราไม่ได้ หมักดินไว้ในหลุมนะครับเราปลูกทันที <laughs> เพื่อให้ทันทำคลิปครับ <laughs> <laughs> จริงๆเราต้อง เติมดินให้เต็มหลุมแล้วก็ปล่อยให้ดินมัน ทรุดตัว ลงไป ก่อนนะครับแล้วก็ให้เศษพืชเศษหญ้าอะไรเนี่ย มันได้หมัก อยู่ในดิน สักชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่นี้ผมเล่นทางลัดครับ เออ <laughs> ถ้าเกิดสมมุติว่าดินมันทรุดตัวลงไปนะครับเราก็นำดิน มาเติมครับเพื่อนๆมาเติม ให้ อยู่ในระดับโคนต้นทุเรียนและก็สูงกว่าพื้นดินปกติประมาณ ยี่สิบเซนนะครับเพื่อนๆห่างจากหัวสปริงเกอร์นะครับประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการปลูกทุเรียนของสวนสบายๆจุดสำคัญนะครับเพื่อนๆอยู่ที่การปรุงดินนะครับ ให้ดิน ที่เราใช้ปลูกทุเรียนมีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ จะทำให้ทุเรียนของเพื่อนๆสวยงามเช่นเดียวกับของสวนสบายๆนะครับ วันนี้ เป็นคลิปที่ผมถ่ายทำแล้วผมเหนื่อยมากเป็นพิเศษเลยครับเพื่อนๆ <laughs> อู้ ถ้ามีคนชมไม่ถึงร้อยหรือว่ามีกดไลค์สี่ห้าคนนี่โอ้ยผมคงจะนอนไม่หลับแน่เลยครับ <laughs> เพื่อนๆครับ ในการปลูกทุเรียนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเหนื่อยแบบผมนะครับผมมีข้อแนะนำนะครับ ข้อแนะนำประการที่หนึ่ง เพื่อนๆต้องเลือก ที่ดิน ที่จะปลูกทุเรียน โดยเลือกที่ดินที่มีความเหมาะสมนะครับ แล้วซื้อที่ดินครับ <laughs> แล้วก็ปลูกทุเรียน แต่แบบผมเนี่ย ที่ดินก็เป็นทรัพย์มรดก ดั้งเดิม จะไปซื้อใหม่ก็ ไม่น่าจะใช่ ก็เลยต้องดันทุรังครับเพื่อนๆดินแข็งขนาดไหนเนี่ยก็ต้อง ปลูกมันจนได้นู่นแหละครับ เพราะว่า รักและชอบทุเรียนครับเพื่อนๆ ข้อที่สองครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีสภาพดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์แบบของผมนะครับ กรวด ผสมดินเหนียวแข็งปก ถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ จ้างครับเพื่อนๆ จ้างเขาขุดหลุม แล้วก็ซื้อดินดี ที่เขามีขายมีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับมาถมมาใส่เลยครับ ไม่ต้องผสมดินเอง ไม่ต้องหมักดิน แป๊บเดียวก็ปลูกเสร็จครับไม่เหนื่อย ประการที่สามครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเหนื่อยแบบผมเลย เพื่อนๆใช้เงินทำงานครับ ทุกอย่างจ้าง ไม่ต้องออกแรง <laughs> แต่ผมไม่ค่อยมีเงินครับ <laughs> ผมเลยต้องทำเองครับ ก็มีสามอย่างนี่แหละครับ ที่อยากแนะนำเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ฝนจะตกอีกแล้ว <laughs> จะมืดจะค่ำแล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อุ้ยเหนื่อย <laughs>